ดูนะความแบบความที่เขาชอบผมมากนะทุกคนดูนะความที่เขาชอบผมมากนะดู มาเที่ยวมันนอนโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวห้างแบบจริงๆจังๆอยากจะดูปฏิกิริยาของลูกๆนะครับดูคนนี้หน้าเขาตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็อีกคนนี้ตื่นเต้นที่สุด โอ้โหตื่นเต้นมากขึ้นบันไดเลื่อนครั้งแรกทุกคนเดี๋ยวดูนะฮะว่าลูกหน้าลูกจะเป็นไงดา หน้าเขาน่าจะแบบตื่นเต้นมากๆนะดานนะ
Oh, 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 I'm
สวัสดีครับผม DEEN VLOG นะครับดีใจมากทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่วันนี้นะฮะทุกคนเรากำลังจะพาลูกอยู่ไหนวะเนี่ย วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ผมจะพาลูกเนี่ยมาเที่ยวทุกคนมาเที่ยวมันนอนโรงแรมแล้วก็ไปเที่ยวห้างแบบจริงๆจังๆอยากจะดูปฏิกิริยาของลูกๆนะฮะตอนนี้คือลูกผมเนี่ยอีกไม่กี่วันจะครบ1 ขวบแล้วใช่1 ขวบก็น่าจะพาเที่ยวได้นั่นลูกผมซูมลูกผม นะฮะนั่นแม่ยายพ่อตาผมเดี๋ยววันนี้เรามานอนที่นี่นะฮะโรงแรมซิกเนเจอร์หาดใหญ่นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นดูสวยมากนะดูไปเดี๋ยวเราเช็คอินแล้วก็พาไปดูห้องแล้วก็เราไปพาลูกไปเที่ยวห้างกันว่าจะเป็นไงไปทุกคนคือตอนนี้นะฮะทุกคนลูกผมเนี่ยอาการแบบตื่นเต้นมากๆนะดู
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากลูกตื่นเต้นมากทุกคน ดูนะความแบบความที่เขาชอบผมมากนะทุกคนดูนะความที่เขาชอบผมมากนะดู มา นิดนึงอ่ะเราสร้างภาพนิดนึง
When you try your best but you don't succeed.
นี่ครับทุกคนนี่คือห้องแรกนะครับทุกคนที่เรามาถึงอันนี้เขาเรียกว่าห้อง Unique Room สวยมากครับทุกคนแบบสบายทุกอย่างมีวงมีวิวให้ดูทุกคนดู มีโซฟานะฮะแล้วก็มีเบาะให้นอนนะฮะทุกคน นี่คือห้องแรกนะฮะนี่คือห้องที่ผมกับดาจะนอนแต่อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปถ่ายของพ่อตาแม่ยายผมเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงทุกคนห้องที่2นี่คือห้อง Exclusive นะครับทุกคนห้องนี้นะฮะเป็นห้องพิเศษของเขาเลยนะฮะเป็นห้องที่ผมจะให้พ่อตาแม่ยายผมนอนนะฮะทุกคนคือเป็นห้องแบบราคา 1,850 บาท อะไรนะเป็นอะไรลูก <laughs> ตื่นเต้นลูกตื่นเต้นเหรอ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้โห ผมจะบอกว่าใครที่ดูคลิปนี้นะฮะทุกคนให้เข้าไปกดไลค์เพจของโรงแรมนะฮะเดี๋ยวผมชื่อขึ้นให้เข้าไปกดไลค์นะฮะแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็พิมพ์ว่าอยากจะมานอนที่นี่เพราะว่าอะไรใครตอบได้ประทับใจที่สุดนะครับทางโรงแรมจะมอบให้ได้นอนในห้อง Exclusive ที่นี่ราคา 1,850 บาทเนี่ยฟรี1 คืนพร้อมอาหารเช้าฟรีอีก2ท่านนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนเขาแจกให้จริงๆห้องสบายมากดูลูกผมตื่นเต้นทุกคนดู ดูดิเด็กสนุกอ่ะ ชอบนอนโรงแรมแล้วชอบอ่ะผมจะบอกว่านี่คือการนอนโรงแรมครั้งแรกในชีวิตของลูกเลยนะทุกคน แล้วผมจะบอกว่าอีกไม่กี่วันจะครบ1 ขวบแล้วอีกประมาณ2 อาทิตย์นะ อีกประมาณ2 อาทิตย์จะครบ1 ขวบ ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาถึงที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ ตื่นเต้นไหมลูก นู่นลูกชายหลับไปแล้วนะฮะทุกคน ฮัลโหล
หลับสบายเลย
หลับสบายดูสีหน้านะฮะทุกคนที่เขาเห็นตอนนี้นะฮะทุกคนดูสีขาวๆสีขาว
หน้าไม่ตื่นเต้นเลยเลย
ๆไม่ตื่นเต้นเลยเหรอควรจะตื่นเต้นสักนิดดิดาไม่ตื่นเต้นเลยเหรอดูคนนี้หน้าเขาตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็อีกคนนี้ตื่นเต้นที่สุดดู โอ้โหตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าตอนที่อยู่โรงแรมจะตื่นเต้นกว่านี้นะทุกคนลูกตื่นเต้นหนึ่งลูกพ่ออุตส่าห์พามา ขึ้นบันไดเลื่อนครั้งแรกทุกคนเดี๋ยวดูนะฮะว่าลูกหน้าลูกจะเป็นไงดา หน้าเขาน่าจะแบบตื่นเต้นมากๆนะดานนะ
ไม่
ลูกสูงมากลูกดู สูงมากเห็นปะ ตื่นเต้นปะ คนนี้ตื่นเต้นปะ
ไม่
คนนี้ก็ไม่ตื่นเต้นอ่ะขึ้นอีกขึ้นอีกไป เดี๋ยวเราจะให้ลูกดูตุ๊กตายักษ์ครั้งแรกในชีวิตนะฮะเรามาดูนะฮะเขาจะกลัวหรือเปล่ามา อันนี้ไม่ให้เห็นอีกนะ ยังไม่ให้เห็นนะยังไม่ให้เห็นนะ3 2 1เป็นไง เป็นไง สวัสดีครับดาอี งูสวัสดีครับ ดาพักด้วยพัก
สวัสดีครับได้
คนนี้ตื่นเต้น ทุกคนครับตอนนี้เราเจอรถไฟแล้วครับทุกคนมีรถไฟเดี๋ยวเราจะให้ลูกนั่งรถไฟรอบห้างนะครับทุกคนดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่าไป ตอนนี้นอกจากลูกจะเริ่มเหนื่อยนะฮะแม่ยายก็เหนื่อย <laughs> ลูก พ่อจะไปกินข้าวอาบีจะไปกินข้าวเฮ้ย อาบีจะไปกินข้าวนี่ไปได้แล้วไป ไม่มีใครฟัง
ปีละปีละ
ปีละ หิวข้าวมากเลย สำหรับคลิปนี้นะฮะผมบอกเลยนะฮะว่าลูกๆตื่นเต้นมากๆนะครับ <laughs> เห็นพ่อตา
ดูตามจ้า
ดูพ่อตา ร้อง เขาติดพ่อตาโอเคไปหาพ่อตาก่อนไปหาพ่อตาก่อนสงสารคนเป็นพ่อเป็นแม่ดู โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะสนุกมากๆนะฮะพอดีว่ามีคนขอเยอะมากให้ทำคลิปกับลูกแฝดนะครับทุกคนวันนี้เราพาลูกแฝดมานอนโรงแรมเอาซิกเนเจอร์หาดใหญ่นะครับทุกคนแล้วก็มาเที่ยวเซ็นทรัลหาดใหญ่ใช่อย่าลืมนะครับทุกคน
หาวแล้วลูกง่วง
เขาง่วงแล้วอย่าลืมนะครับทุกคนเขามีแจกห้องฟรีนะครับ1คืนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะฮะอย่าลืมเล่นร่วมสนุกนะครับทุกคนจะได้มาเที่ยวแล้วก็นอนพักฟรีๆนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด sub นะฮะแล้วไปดูนะครับว่าคลิปหน้าทำอะไรต่อสำหรับคลิปนี้โชคดีครับ เร็วช่วยตื่นเต้นนิดนึงเร็ว
ดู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 
จบคลิป ไป